The Battle Cool Battle ในช่วงนี้นะคะ เราจะกลับมาดูกันว่าในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา มี Smartphone รุ่นไหนบ้างที่ยังคงน่าสนใจในงบประมาณไม่เกิน หมื่นห้าพัน ค่ะ ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอ Smartphone และแท็บเล็ตสำหรับ Smartphone ที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะคะ หลักๆมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันอ่ะตัวแรก
คือ Motorola X Play
ตัวที่สอง
อ่า vivo วี สาม Max
ตัวที่สามเป็น Samsung Galaxy เอ ห้า นะคะ แล้วก็แถมพ่วงตัวที่สี่
เป็นรุ่นปี สองพันสิบหก ใช่ไหม
รุ่นปี สองพันสิบหก ค่ะตัวที่สี่เนี่ยเป็นรุ่นพี่อย่าง
อืม
เอ เจ็ด ปี สองพันสิบหก เหมือนกัน ราคาเกิน หมื่นห้าพัน ไปนิดนึง เผื่อใครยังสนใจอยู่
อ๋อ อืม นะครับอ่ะ
นะคะ
เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย ก็คือ Motorola Moto X Play นะครับอันนี้ก็เป็นการกลับมาทำตลาดใหม่ของ
ค่ะ
Motorola หลังจากหายไป สี่ถึงห้า ปี
หลังจากหายไปนานกลับมาภายใต้แบรนด์ของ Lenovo ด้วย
ใช่ เพราะตัวนี้ก็เป็น Lenovo เป็นคนคุมการผลิตของฝั่ง Motorola แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในบ้านเราก็วางขาย สาม รุ่น Moto G Turbo Moto X Play แล้วก็ Moto X Style
แต่ว่า สาม รุ่นนี้จริงๆ เปิดตัวที่เมืองนอกกันไปนานแล้วเหมือนกันเนาะ
อ่ะสักพักหนึ่งแล้วครับ ก็บ้านเราเพิ่งจะได้แบบเคลียร์ปัญหาเสร็จเอาได้มาจำหน่ายอ่านะครับ
อืม
แล้วก็เรียกว่าใครที่สนใจ Moto X Play เนี่ย ราคาก็ไม่ได้แพงมาก
ค่ะ
แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย แบบว่าเอามาซื้อพร้อมกับได้ตัว
อืม
Moto สามหกศูนย์ Watch มาด้วย
อ๋อคือซื้อมือถือแถมนาฬิกา
อืม ใช่ อาจจะแบบไปพวกโปรโมชั่นปลายเดือนนิดหน่อย แต่ว่าก็จะได้นาฬิกามาด้วยก็มีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ใช่ แต่ว่าตัวเครื่องเองก็ไม่ธรรมดา เพราะ Moto X Play
บินได้
อืม
หืม
เปิด Airphone Mode แล้วก็บินได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> สำหรับแฟน Motorola ตัวรู้อยู่แล้วว่าตัวเครื่องของ Moto เนี่ย เรื่องของดีไซน์งานประกอบเนี่ยค่อนข้างจะดีงาม คือมันประกอบมาแน่นหนา วัสดุก็โอเคนะครับ
ค่ะ
หน้าจอ Full เอช ดี อ่า แล้วก็ได้แรมสองกิก
อืม
นะครับ ใช้งานทั่วไปโอเค ลื่นไหล เพราะว่า ยู ไอ ก็เกือบจะเป็นแบบ Pure Android หรือว่าเหมือนกับเอา Android มาปรับแต่งหน้าตานิดหน่อยเท่านั้นเอง
อืม เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบว่า Pure Android Vanilla Android อยากใช้อะไร clean clean โล่งๆ น่าจะชื่นชอบกัน
ใช่แล้ว
นะคะอ่ะส่วนอีกอันนึงค่ะก็คือ Samsung บ้างนะคะ อย่างที่บอกไปว่ามี Galaxy เอ ห้า แล้วก็ เอ เจ็ด เวอร์ชันของปี สองพันสิบหก สองตัวนี้
อันนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ จริงๆอ่ะเก่าหรือยัง
ออกมาสักพักนึงแต่ยังน่าสนใจยังไม่เก่ายังไม่เก่า เพราะว่าดูสเปคและความล้ำก่อน หลายๆคนเห็น สองตัวนี้นี่แทบแยกไม่ออกกับ Galaxy เอ หก ที่เป็นเรือธงเลยนะ
อืมของรุ่นปีที่แล้วใช่ไหม
รุ่นปีที่แล้ว ซึ่งถ้าลองคิดดูนะคะ หน้าตาเหมือน เอส หก เอส หก นี้ สองหมื่น กว่านะ
เอาเหมือนเรือธงปีที่แล้ว
เหมือนเรือธงปีที่แล้ว นี่ราคาแค่แบบหมื่นนิดๆเทียบรุ่นได้แล้วถือไปไหนคนก็แบบ
อ๋อ
ว้าว ดีไซน์นี่เหมือนกันเลย
แล้วฟีจงฟีเจอร์
คล้ายกันมาก
มีอะไรบ้างอ่ะ
คืออาจจะไม่ถอดมาเป๊ะ แต่ก็ให้ฟีเจอร์มาเยอะ อ่ะดูเรื่องดีไซน์ก่อนละกัน
อืม
ดีไซน์ตัวนี้เนี่ยปรับมาใช้วัสดุเป็นโลหะกับกระจกนะคะ แล้วก็เป็นวัสดุแบบ unibody ทำให้มีความเรียบแล้วก็หรูมากยิ่งขึ้น คล้ายๆกับรุ่น flagship เลยทีเดียว นอกจากนี้เรื่องฟีเจอร์ที่พี่พัฒน์พูดถึงนะคะ ก็ได้ฟีเจอร์ของรุ่นใหญ่มาพอสมควรค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ Multi Window เรื่องของการถ่ายภาพแบบโหมด Pro นอกจากนี้นะคะยังมี Quick Launch Camera กดสองทีที่ปุ่ม Home ตึ๊กๆถ่ายรูปได้เลยรวดเร็วทันใจเหมือนกับรุ่นใหญ่ๆเขานะคะ แถมยังมาพร้อมกับหน้าจอ Full เอช ดี ถ้าเป็น เอ ห้า เนี่ย ห้าจุดสอง นิ้ว เอ เจ็ด ห้าจุดห้า นิ้ว ใหญ่เต็มตา
อืม Moto X Play ไปแล้วนะครับ Galaxy เอ
ค่ะ
ห้า เอ เจ็ด สองพันสิบหก ก็มาแล้วเหมือนกัน
ไปแล้ว
มาถึง vivo วี สาม Max บ้าง เทียบกับทั้ง สาม รุ่น สี่ รุ่นที่คุยกันตรงนี้
ค่ะ
ตัวนี้ใหม่สุดเพิ่งวางจำหน่าย
อืม
อ่านะครับ body ก็มางานดีไซน์สวยบางเลยนะครับ
อืม
body เป็นโลหะกระจก ด้านหน้าก็เป็นกระจก สองจุดห้า ดี นิยมกันอยู่แล้วที่จอโค้งๆ
ก็เหมือนเหมือนกัน อ่า
เอ อ แต่ราคาก็ถูกกว่าไง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมาก
อือฮึ
ส่วนชิปเซ็ตที่ใช้ก็เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่
ค่ะ
Snapdragon หกห้าสอง
อ๋อ
ที่ว่ากันว่าทดสอบมาแล้วเนี่ย เผลอๆแรงกว่า Snapdragon แปดศูนย์แปด
โอ
แล้วก็ แป้ ดหนึ่งศูนย์ ด้วยซ้ำ
โอ
เออ พอมีเรื่องของการแบบทำสถาปัตยกรรมข้างในใหม่
้ น้องใหม่มาแรง
ก็แรงขึ้นนะครับ นอกจากนั้นยังพร้อมกับ แรม สี่ กิกะไบต์
โอ
หน่วยความจำ หนึ่งพันหกสิบสี่
้
กิกะไบต์ มากสุดแน่นอนใน สามสี่ รุ่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแทรกเลย
<laughs> อะไรอะไร
ของ Samsung Galaxy เอ ห้า เอ เจ็ด ค่ะ หน่วยประมวลผลเป็น Octa Core
อืม
แม้หน่วยความจำภายในเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบสอง
สามสองสามสอง
แต่แต่ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ
เราก็ใส่เพิ่มได้ โมโตก็ใส่เพิ่มได้นะครับ
แล้วยังไงล่ะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกยังไม่พออีกเหรอคะ ใส่ micro เอส ดี card ได้ โอนถ่ายไฟล์ก็ง่ายสุดๆ ส่วนถ้าคิดว่านี่ยังไม่พอเรามีอีกหนึ่งจุดเด่นมานำเหนอ
อืม
เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับการใช้งาน สอง ซิม รองรับการใช้งาน สอง ซิม และก็มีช่องใส่ micro เอส ดี card คือแยกกันสามารถใส่พร้อมกันได้เลย ในขณะที่ค่ายอื่นๆเนี่ย ส่วนมากจะต้องเลือกว่าเฮ้ยซิมกับ
อ๋อ จะบอกว่า
micro เอส ดี ต้องเลือกสลับกัน
เป็นไฮบริดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเค ก็ยอมรับนะครับว่าฝั่งของ vivo วี สาม Max เนี่ย ช่องซิมอาจจะเป็นไฮบริด
อือหือ
เลือกใส่ซิมช่องนึง อีกช่องนึงก็ต้องเลือกระหว่าง micro เอส ดี หรือว่าซิมการ์ด แต่แต่แต่ฝั่งของ Moto ถ้าคุณยังชอบ Motorola อยู่นะครับ สองซิม แล้วก็มีช่อง micro เอส ดี อยู่ด้วย เออ ด้านหน้าจะเป็นซิมหนึ่งซิมสอง ด้านหลังแปะ micro เอส ดี แล้วยัดลงไปในช่องเดียวกัน
อื
เออ และทาง Motorola นอกจากเรื่องของการประกอบดีไซน์
ม
พี ยู ไอ Android แล้ว
ค่ะ
ยังมีกล้องหลัง ยี่สิบเอ็ด ล้าน ชัดกว่าอีกสองตัวนี้แน่นอนนะครับ
โอเคยอมรับกล้องหลังเราอาจจะแบบไม่ได้ชัดเท่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน แต่มันก็เพียงพอกับการถ่ายรูปค่ะพี่
อืม
แล้วก็ถ่ายออกมาดีด้วย อย่างที่รู้กันนะคะว่า Samsung กล้องเนี่ยจะสีสดใสอยู่แล้ว รวมถึงกล้องหน้าเนี่ยยังให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซล มีโหมด Beauty มาให้ด้วย
อ๋อ
ปรับได้ก่อนถ่ายเลยว่าอยากตาโตอยากหน้าเนียนแค่ไหนโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม สวยได้แม้ไม่ต้องพึ่งเมคอัพ
ถ้าพูดถึงกล้องหน้าแบบนี้นะครับ กลับมาที่ vivo วี สาม Max เลยครับ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล มี Beauty Mode ชัดใสเคลียร์เนียนมาก ที่สำคัญแยกเพศได้ด้วยเออ
ทำไมเราต้องเกี่ยงเรื่องเพศคะ ยุคนี้มันยุคอะไรกันแล้ว
อ้าว
เราไม่มีการแบ่งแยกเพศแล้วพี่พัฒน์ทำไมพี่พัฒน์เป็นคนอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีการแบ่งแยกเพศนิดนึง เพราะว่าโหมด Beauty เนี่ย บางทีผู้หญิงถ่ายก็จะมีการเสริมแต่งเรื่องของสีสันเข้าไปที่หน้าตาเช่นเมคอัพ ส่วนผู้ชายอาจจะมีการเกลี่ยไม่ต้องมากมายก็พอแล้ว แค่เกลี่ยให้เนียนๆก็พอแล้วไง
แล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่าคนที่ detect เป็นผู้ชายเขาไม่อยากได้เมคอัพ
โอ้โหอันนั้นมันก็เกินไปใช่ไหม คือเราก็เลือกได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะแบบว่าเฮ้ยจะเอา Beauty Mode อย่างเดียว ปิดเปิดการแยกเพศก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายเซลฟี่คู่กันไปกับแฟน ไปกับกิ๊ก ก็ใช้แบบนี้ถ่าย
อืม
เราก็จะได้ไม่หน้าเด้งเป็นเหมือนกับสาวๆอะไรเงี้ยนึกออกปะถ่ายคู่กันเป็นเหมือนกับคู่ชะนี
ก็เป็นเพื่อนสาว
<laughs> เอออะไรแบบเนี้ย
เป็นเพื่อนสาวกันสองคนเงี้ยเหรอ
คือมันประหลาดเกินไปก็แบบนี้โอเคก็ดูแมนหน่อยนึงใช่ไหม
อ่า
คนนึงก็เอาเป็นผู้หญิงก็โอเคเป็นสาวไง ก็แยกเพศเจ๋งกว่าฟิลเตอร์หน้าคนละแบบ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็มีอีกเรื่องเสียงเรื่องเสียง
อืม
อ่า vivo วี สาม
ยังไม่จบ
ใช่ vivo ก็มีเรื่องของเสียงที่แบบว่าเรื่องชิปเสียงเนี่ยเขาการันตีมาทุกรุ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
มีการใส่ชิปเสียงเข้าไปเพื่อให้การฟังเพลงการเล่นมัลติมีเดียของคุณเนี่ยครบอรรถรสมากขึ้นขับเสียงได้ดีมากขึ้น
แต่แต่ของ Samsung เขามีบริการที่เลิศกว่าเสียงนะ
คือ
คือเสียงรองลงไปเลยอะ Galaxy Gift
หืม
เป็นแอปที่ให้ผู้ใช้งาน Samsung สามารถกินฟรี เที่ยวได้ส่วนลด และซื้อของได้ คือทำอะไรก็ได้บนโลกนี้ เดินห้างแบบไม่เสียตังค์ได้หนึ่งวัน
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องของ Smartphone เปล่า มันเป็นต่างหากเปล่า
แต่แต่ มันคือบริการสำหรับลูกค้า Samsung เท่านั้นไงคะพี่ พี่ใช้ vivo พี่ใช้
เออ
Moto พี่ไม่ได้สิทธิ์นี้ไง
เอามันก็เป็นเรื่องของ
พี่จะไปกินแอมพีแอนฟรีไม่ได้
ก็คนละแบบกันไงพูดถึงเรื่องสเปคมือถือไม่ได้เกี่ยวกับบริการเสริม
เอามันก็เป็นเหตุผลจูงใจ
แหม
ทุกวันนี้พ่อแม่นี่ไม่อะไรจะซื้ออะไรเนี่ยขอเป็นยี่ห้อนี้ก่อนเพราะอยากได้ Galaxy Gift นะ พ่อถามทุกวัน เอาแท็บเล็ตพ่อมาหรือเปล่า จะได้เอาไปแลกโดนัท
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
โอ้ซื้อมือถือจะได้มีของกิน
เออ
คือ
คือไหนๆก็ต้องซื้ออยู่แล้วไง
ไหนๆเครื่องมันแพงแล้ว
เออ
ก็เอามาแลกซื้อเป็น
มันก็ไม่ได้แพงกว่ากันมาก
ของฟงของฟรีกินประทังชีวิตไป
แต่ในระยะ <laughs> ไม่ได้แพงกว่ากันมาก แต่ในระยะยาวเนี่ยมันก็นะ
อ๋อมันเป็นโบนัสอะไรเงี้ยว่างั้นเถอะ
มีโบนัสอะไรเพิ่มเข้ามา
อ๋อนะนะนะครับ
อืม
มาสรุปกันดีกว่าครับ เริ่มจาก Moto X Play
อืม
ครับสำหรับใครที่ต้องการ Moto X Play ก็ มาจำหน่ายที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าพ่วงโปรอะไรไปก็อาจจะได้เรื่องของตัว Moto สามหกศูนย์มานะฮะอันแรกซื้อราคาถูกหรืออะไรก็ตามนะครับ
อ่ะ
ซึ่งคนที่ชอบใช้ Moto หรือว่ายังคิดถึงแบรนด์ Moto อยู่ก็ต้องบอกว่าตัวนี้สเปคโอเคลื่นไหลไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เรื่องของตัว Ambient Display นะครับที่แบบว่าหยิบขึ้นมาแล้วก็หน้าจอติดขึ้นมาทันทีเลย
อืม
สไลด์เปิดได้ดูข้อความโนดูแจ้งเตือนต่างๆได้ อันนี้สะดวกมาก กล้อง ยี่สิบเอ็ด ล้าน ชัดแจ๋ว Moto นี่ก็ถือว่าสาวกต้องไปเช็คกันดู อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น vivo วี สาม Max ใช่ไหมอันนี้ก็เรื่องของใครที่ชอบดีไซน์บางๆ body สวยๆ นะครับ วี สาม Max เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ มาพร้อมกับ แรม สี่ กิกะไบต์ โดยความจำภายในก็เหลือๆ หกสิบสี่ กิกะไบต์มากสุดใน สี่ รุ่นที่คุยกันมานะฮะ ก็ใส่ micro เอส ดี เพิ่มได้ใช่ไหมแล้วก็เรื่องของกล้องถ่ายภาพกล้องหน้า vivo ก็ไม่ธรรมดา แปด ล้านพิกเซลมี Beauty Mode
อืม
กล้องหลัง สิบสาม ล้านก็ยังมี พี ดี เอฟ ก็คือโหมดการปรับโฟกัส ได้ไวกว่าพวก laser focus สำหรับใครที่มองหาเครื่องบางๆ สวยๆ ราคาไม่แพง ถ่าย beauty ถ่ายเซลฟี่ได้เจ๋งๆ ก็ vivo วี สาม Max ครับ
ส่วนถ้าเกิดใครสนใจของค่าย Samsung ค่ะ Galaxy เอ ห้า ปี สองพันสิบหก เนี่ยนะคะ ราคาเพิ่มมาอีกนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าได้จับถือเครื่อง Samsung งานประกอบดี แล้วก็ได้ feeling ของ เอส หก ในราคาที่ไม่แรงนักนะคะ เรื่องของสเปคเนี่ยโอเคอยู่แล้วแหละ ใช้งานได้ลื่นไหลจัดมาให้ค่อนข้างจะเต็ม กล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน มีกันสั่น มีแฟลชมาให้รับรองถ่ายรูปออกมาโอเค ไม่ได้มีน้อยหน้าใคร ถ้าเกิดใครสนใจแล้วก็ไปดูกันได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าอยากอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึง อยากได้รุ่นที่หน้าจอใหญ่ขึ้นนิดหน่อย อ่า เมื่อกี้ ห้าจุดสอง นิ้วสำหรับรุ่น
อืม
เอ ห้า นะคะ ถ้าเกิดอยากได้หน้าจอใหญ่เป็น ห้าจุดห้า นิ้ว ก็ลองดู เอ เจ็ด ได้ ซึ่งความแตกต่างของ สอง รุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เรื่องของไซส์หน้าจอ สอง แรมนะคะ เอ ห้า ให้มา สอง กิก เอ เจ็ด ให้มา สาม กิกะไบต์นะคะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ที่ เอ เจ็ด จะให้มาเยอะกว่าอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์และก็นอกจากนี้นะคะ ราคาเนี่ยยังเพิ่มมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วยค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็คือรายการ The Battle ของเราในวันนี้นะคะ แต่ว่าหมดเวลาลงแล้ว ยังไงก็ตามสามารถกลับมาติดตามรายการ The Battle ได้ใหม่นะคะ ทุกเที่ยงคืนวันอาทิตย์ทางช่อง Nation ที วี แห่งนี้แหละค่ะ นอกจากนี้ระหว่างสัปดาห์ยังสามารถติดต่อพูดคุยเสนอแนะ หรือว่าส่งคำถามมาให้พวกเราได้ ตามช่องทางบนโลกโซเชียลดังนี้เลย สำหรับวันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์นะคะ The Battle.